สวัสดีครับแฟนบอลไทยทุกท่าน ในระยะที่กระแสฟุตบอลไทยกำลังโด่งดังไปทั่วอาเซียน และแม้กระทั่งทั่วโลกหลังจากที่ไทยสามารถเอาชนะ กีกิสถานในฟุตบอลรอบแรกของเอเชียนคัพ ไปเมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมา ทำให้สิ่งต่างๆได้เพิ่มมูลค่าและพลิกกับสถานการณ์มาอย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นความชื่นชมมาจากเพื่อนๆใน ย่านร่วมอาเซียนหรือบรรดาผู้ชมทางทีวีการถ่ายทอดสดทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีแม้กระทั่งอเมริกาใต้ที่ได้รับชมแมตช์นี้ต่างให้ความชื่นชม ทีมชาติไทยเป็นอย่างยิ่งครับ แรงกิ้งอันดับของฟุตบอลไทยก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยห้า ของโลกอย่างไม่เป็นทางการนะครับรอการประกาศเดือนกุมภาเท่านั้นเอง มูลค่านักเตะไทย จะพุ่งทะยานขึ้นอีกหลายคนครับ ถ้าเราสามารถเอาชนะโอมานได้ นักเตะเราจะเป็น นักเตะร่างทองนะครับสำหรับสโมสรต่างๆ มูลค่าสโมสรที่ เป็นเจ้าของนักเตะอยู่แล้วเนี่ยมูลค่านักเตะท่านจะเพิ่มขึ้นอีกมหาศาล เห็นหรือยังครับ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนมันคืออะไร ในสิ่งที่เราจะต้องมาเติมใจให้แก่กัน ในการเชียร์บอลไทย มันไม่ใช่เรื่องของจิตวิทยาโดยทีเดียวหรอกครับ ผมพูดในคลิปที่แล้วเรื่องเกี่ยวกับศรัทธาและ passion ไปแล้ว นะครับ คืออย่างนี้ฮะ คือในระยะหลังมาเนี่ย ในรอบประมาณยี่สิบปีเนี่ย ถ้าท่านผู้ฟังคนไหนเนี่ยอายุยังไม่ถึงสามสิบปีนะครับแฟนบอลไทยในอายุนี้เยอะครับ อยากจะบอกเล่าอย่างนี้นะ นะครับเพราะว่าผมติดตามบอลไทยมานานเราเป็นแฟนบอลปกตินี่แหละครับ เมื่อมัธยมก็เตะฟุตบอลนะครับมหาวิทยาลัยผมก็เตะฟุตบอล อบอกกันตามตรงกับผมก็อยู่ในรุ่นนู่นแหละครับดูคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนเตะมา อยากจะบอกกล่าวอย่างนี้นะครับว่าจริงครับ พัฒนาการฟุตบอลเรามันมันมันแตกต่างจากระยะเวลาที่ผ่านมาเยอะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้าปีให้หลังเนี่ย พัฒนาการของฟุตบอลบนโลกใบนี้เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับจะเห็นว่าทุกวันนี้การเล่นฟุตบอลเนี่ย จะต้องเป็นพูดถึงการเล่น พื้นที่นะฮะสเปซต่างๆเราจะต้อง ควบคุมนะครับ ช่องว่างจุดต่างๆที่บนพื้นสนามเนี่ยนักฟุตบอลระดับโลกเนี่ยเขาจะต้อง บริหารจัดการได้ในทุกพื้นที่ความเร็วสปีดนะครับแท็กติกต่างๆการเข้าทำ และการเข้าทำที่รวดคือเทรนด์ของฟุตบอลยุคใหม่ อิชิอิเองเข้ามาปรับเปลี่ยนนะครับวิธีการเล่นของฟุตบอลไทย ซึ่งยังไม่ขยับไปจากช่วง Dream Team ซึ่งเป็นฟุตบอลยุคเก่า นะครับ มันทำให้ทีมชาติไทยเกิดปัญหาในการเล่น นะครับแล้วอิชิอิเองเนี่ยเขามาจากระบบของ Japan Way ซึ่งมีพัฒนาการฟุตบอลควบคู่ ไปกับพัฒนาการของเยาวชนในประเทศญี่ปุ่น และควบคู่ไปกับพัฒนาการของฟุตบอลบนโลกใบนี้นะครับเขาอัปเดตตลอดนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละทำให้วิธีการคิดเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลมันเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งผมเรียน ท่านผู้ฟังไปแล้วว่า มันไม่ใช่เรื่องจิตวิทยาโดยทีเดียว แต่มันบวกเข้ากับเรื่องเหตุผลและความเป็นไปได้ในแง่วิทยาศาสตร์การกีฬาด้วย นะครับคำว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาเราไม่ต้องไปพูดถึงว่า แง่เดียวคือเรื่องฟิตเนสเรื่องการบำรุงร่างกายนะครับ หรือการเพิ่ม speed ต่างๆ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาแต่มันมีอีกแง่หนึ่งในวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ เราจะต้องเข้าให้ถึงและเข้าใจเรื่องของมันก็คือ เกี่ยวกับเรื่องเทรนด์ ของฟุตบอล เกี่ยวกับเรื่องกลยุทธ์ต่างๆคำว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันหมายถึงความเป็นไปได้ที่พิสูจน์ได้และมองเห็นได้ นะครับ สิ่งเหล่านี้เองมันจะต้องเอามาเทียบเคียงแล้วก็มาใช้กับวิทยาศาสตร์การกีฬาทางด้านสุขภาพกล้ามเนื้อและความเร็ว เพื่อจะมาสนองตอบสิ่งที่จะตอบโจทย์ในการแข่งขันเพื่อที่จะสามารถได้เปรียบหรือชนะคู่แข่งได้ แล้วก็เช่นเดียวกัน ทางด้านจริยธรรมการกีฬา คำว่าจริยธรรมก็หมายถึง วิธีการ ในการที่จะมีมุมมองกีฬาในประเทศ นะครับให้เป็นไปในทางที่สร้างสรรค์ เป็นไปในทางที่ส่งเสริม ให้มันสอดคล้อง กับวิทยาศาสตร์ทางการกีฬาที่มุ่งหวังทางด้าน ผลแพ้ชนะทางด้านสมรรถภาพร่างกาย นะครับการจัดวางตัวผู้เล่นของโค้ชเขา จริยธรรมทางการกีฬาเนี่ยสำคัญนะครับในประเทศเรา เราจะเห็นได้ว่าทางช่องต่างๆทาง YouTube เนี่ยได้ทำหน้าที่กันอย่างแข็งขัน ไม่ว่าจะเป็นช่องที่มาอธิบายถึงเกี่ยวกับเรื่อง ฟุตบอล ราคาค่าตัวเรตติ้งต่างๆนะครับ ranking ในแต่ระดับโลกรายงานให้เราทราบละเอียดยิบเลย ยากนะครับที่ท่านจะไปอาศัยอยู่ประเทศไหนแล้วจะมีผู้สื่อข่าวทางการกีฬาเราไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยสำคัญเลยว่าเขารายงานให้เรารู้ละเอียดยิบเลย นะครับตามหน้าที่อย่างแข็งนะครับค่าตัวนักเตะผู้เล่นคนนี้ย้ายสโมสรไปหาสโมสรเข้าเจแปนหรือว่ามีแนวโน้มอย่างไรเนี่ย คนไทยโชคดีมากรับทราบเรื่องนี้มากกว่าชนชาติอื่นด้วยนะครับ ผู้สื่อข่าวกีฬาไทยไม่ว่าจะเป็นมือสมัครเล่นหรือมืออาชีพนี่เก่งเหลือเกินครับ แล้วก็ยังมีกูรูทางด้านเทคนิคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโค้ชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่น ในอดีต ของทีมชาติไทยที่เป็นระดับสตาร์ของเอเชียเลยนะครับมาให้ความรู้ฟุตบอลให้กับคนไทยเยอะเลย แต่ความรู้เหล่านั้นนะฮะท่านต่างๆได้ให้ความรู้ในลักษณะกลางๆ เป็นสิ่งที่ดีมาก แต่นะครับวุฒิภาวะในการเสพข่าวสารของเรา เรากลับนำเรื่องเหล่านั้นมาเป็นเรื่องดราม่านะครับ พอพูดถึงเรื่องค่าตัวนักเตะหรือพูดถึงเรื่องวิธีการเล่นที่ผิดพลาดอะไรก็ตามแต่ เราก็มาต่อยอดด้วยการไปตำหนินักเตะและไปเพ้อฝันในลักษณะที่คิดเป็นเรื่องดราม่าไป ความจริงแล้วข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะที่เราจะได้ดูฟุตบอลนะครับ ดังนั้นนะครับ คำว่าจริยธรรมในการดูกีฬานะครับ หรือ อผมอาจจะใช้คำพูดที่อาจจะ มุมมองไปทาง เหมือนเป็นเรื่องของ ศาสนาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่จริงไม่ใช่นะครับ คำว่ามุมมองต่างๆเนี่ยเจแปนเวย์เนี่ยเขาปลูกฝังไว้กับเยาวชนเขาเลยนะครับว่าควรจะมีทัศนคติเอางี้ดีกว่าครับใช้คำว่าทัศนคติดีกว่า ในการ เชียร์ นะครับทีมของตนเองในฐานะที่เราเป็นแฟนบอลต่างๆเนี่ย สำคัญมากเลยนะครับ พลังจากแฟนฟุตบอลเนี่ยเป็นพลังส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้เกิด passion กับนักเตะทุกคนนะครับในการที่จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะครับพลังพิเศษ พลังพิเศษเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดจากพื้นฐานของการมีทักษะฟุตบอลที่ดีอย่างที่ผมพูดเรื่อง ดี เอ็น เอ ฟุตบอลไทย นะครับหลายท่านที่ผมบอกว่ายังอายุไม่ถึงสามสิบปีอาจจะไม่รู้ว่าฟุตบอลไทยเราเนี่ย มีความสามารถหรือเก่งขนาดไหนในอดีตนะครับท่านต้องไปติดตามดูในอดีตว่า ทีมอย่างโอมานเนี่ยนะครับแข่งกันมาตามสถิติที่ย้อนหลังไปประมาณแข่งกันมาประมาณสิบครั้งนะครับเท่าที่มีสถิติมาให้เราดูเนี่ย เราชนะห้านะครับเขาชนะเราสี่ และเสมอหนึ่งณวันนี้เนี่ยหลายๆคนมาจินตนาการในการดูนะครับโดยที่ท่านไม่รู้สิ่งที่ผ่านมาหรือ ดี เอ็น เอ ฟุตบอลไทยจริงๆเนี่ยว่าทีมชาติไทยเราไม่ได้ขี้เหร่นะครับ คู่แข่งอย่างโอมานเนี่ย ผมพูดมันไม่เกินไปเลยว่าเรามีโอกาสจะเอาชนะได้ เพราะว่าอะไรเหรอครับ เพราะว่าทีมโอมานตามสถิติแล้วนะครับและตามรูปแบบการเล่นแล้วเนี่ยไทยไม่ได้เป็นรองโอมาน ระยะหลังมาไทยก็ชนะโอมานได้เหมือนกัน นะครับเพียงแต่ว่า จิตใจของเราที่ดูฟุตบอลแล้วเราก็เสพข่าวสารเนี่ย เราเอามาปรุงแต่งในส่วนที่ที่เราไม่มีหลักฐานพื้นฐานที่แท้จริงในการดูฟุตบอลไทย เราไม่มีความเชื่อมั่นนะครับเราไม่มีศรัทธา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับผมอยากจะเรียนดังนี้นะครับว่า หากเราอยากเห็นฟุตบอลไทยเจริญเนี่ย เราต้องมีจิตมุ่งมั่นนะครับเชียร์ด้วยความศรัทธา การแข่งกับโอมานเนี่ย เราจะไปพูดให้บั่นทอน นักเตะไทยไม่ได้ เราต้องบอกว่าเราต้องชนะ การชนะถ้าเราบอกว่าเราชนะและเราแพ้เราไม่ต้องไปเสียหน้าอะไรทั้งสิ้น นะครับโอกาสชนะเรามีตรงไหนรู้ไหมครับกับโอมานเนี่ย โอกาสชนะอยู่ที่ ไอ คิว ฟุตบอลครับ แน่นอนครับหลายๆท่านว่าเอา ไอ คิว ฟุตบอลเราเก่งขนาดไหน นะครับ เราจะมองเห็นง่ายๆเลย นะครับการเข้าทำของฟุตบอลไทยอย่างที่อิชิบอกว่า นักฟุตบอลไทยไม่ธรรมดา ในการเข้าทำประตู นะครับ ดูวิธีการเล่นดูความเฉียบคมของฟุตบอลไทย เราจะเสียเปรียบโอมานตรงรูปร่าง และแรงปะทะ แน่นอนครับ นักเตะจากตะวันออกกลางเขาย่อมมีรูปร่างใหญ่โตกว่าเราแน่นอนอาหารการกินนะครับ ดี เอ็น เอ เข้ามาจากครอบครัวที่ไม่เหมือนเรานะครับมันคนละ คนในยุคในในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันตัวเราเล็กก็จริงแต่ไม่ใช่ว่านักนักฟุตบอลตัวเล็กจะเอาชนะนักฟุตบอลตัวใหญ่ไม่ได้ นะครับหลายชาติที่อเมริกาใต้ นะครับอย่างบราซิลนะครับ อย่างบราซิลปารากวัยอะไรพวกนี้เขาไม่ได้ตัวใหญ่ตัวโตหรอกครับญี่ปุ่นก็ไม่ได้ตัวใหญ่อะไรมาก นะครับ ก็สามารถเอาชนะนักฟุตบอลอย่างดิเอโก้มาราโดน่าสูงเท่าไหร่เองครับ มันไม่ใช่ข้อจำกัดนะครับสำหรับกีฬาประเภทฟุตบอลนะครับ ไม่เกี่ยวกันเลยครับ มันอยู่ที่วิธีคิดครับ มันอยู่ที่วิธีคิด และท่านจะมีกำลังใจในการใช้ ศิลปะในการแข่งขันได้อย่างไร ถ้าจิตใจท่านโดนบั่นทอนอยู่ตลอดเวลา นะครับอย่างนักเตะอย่างเจ้าสุภชัยใจเด็ดเนี่ย ที่เกือบทำแฮตทริกได้ในแมตช์แรกที่เจอ คีร์กิสถานเนี่ยณวันนี้สุภชัยใจเด็ดดังไปทั่วเอเชียแล้วครับ แล้วกำลังจะดังไปทั่วโลก ถ้าเขายิงได้สักแมตช์หนึ่งนะครับ แล้วก็สุพนัทเองเนี่ยนะครับถ้าโชคเข้าข้างสักหน่อยหนึ่งนะ ทำประตูได้นะเพราะว่ายิงชนเสาชนคานไปหลายประตูเนี่ย ถ้าเกิดเขาทำประตูได้ในทัวร์นาเมนต์นี้อีก และถ้าเกิดชาติไทยเราทำได้อย่างที่ผมพูดคือสามารถเอาชนะโอมานได้ นะครับแล้วไปเบียดกับซาอุดีอาระเบียเนี่ยผมบอกไว้เลยครับทีมชาติไทยจะดังไปทั่วโลก ranking คุณไม่ต้องพูดถึงมันจะขึ้นมาเองครับ ที่จริงแล้วฟุตบอลไทยน่าจะอยู่ในระดับ ranking ที่ประมาณเจ็ดสิบอย่างน้อยนะครับ ตามเนื้อผ้าเลย แต่มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ผมไม่อยากจะพูดเพราะว่ามันจะเป็นการพูดย้อนหลังนะ เราเรารู้ๆกันอยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลไทย แต่ในวันนี้นะครับตั้งสมาธิมองในสิ่งดีๆกันดีกว่าให้กำลังใจอิชิ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนายกสมาคมคนเก่านะครับที่เดินทางไปให้กำลังใจนักเตะไทยนะครับ แล้วก็นักว่าที่นายกสมาคมคนใหม่ก็กำลังจะเดินทางไปนะครับเพื่อจะให้กำลังใจนักเตะให้กำลังใจกันครับ ให้กำลังใจกันนะครับโรดแมปต่างๆเดี๋ยวเรื่อง Japan Way น่าสนใจมากเลยผมนั่งอ่านดูแล้วผมทึ่งวิธีคิดของญี่ปุ่นมาก คือคือคนไทยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ยังไม่รู้ครับว่า Japan Way คืออะไรเนี่ย รู้แต่ว่าบางคนคิดว่าเป็นวิธีการเตะแบบญี่ปุ่นหรือเตะแบบไหนล่ะครับ ใช่ครับวิธีการเตะแบบญี่ปุ่น แล้วทำไมเขาเก่งขนาดนี้มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากว่าทำไมทีมชาติเขาพัฒนาขึ้นมาได้เร็วขนาดนี้นะครับอันนี้เราต้องมาคุยกัน สำหรับเรื่องโอมานที่จะเจอกันวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย นะครับ มันมีมันมีแค่นิดเดียวครับถ้าอิชิอิ นะครับปิดข้อบกพร่องของทีมชาติไทยนะครับ เรื่องว่าข้อบกพร่องมีอะไรบ้างเนี่ย ผมขอให้ กูรูทางฟุตบอลไทยที่เก่งมากๆหลายๆท่านเนี่ยที่ทำช่อง YouTube หรือรับเป็นแขกรับเชิญเนี่ยมาอธิบายให้คนไทยทราบนะครับติดตามตรงนั้นได้ หรือแม้กระทั่งนักอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย นะครับในระดับเอเชียในระดับอาเซียนเนี่ยก็เก่งทุกคนครับท่านมีทัศนคติที่น่ารับฟังมากไปติดตามฟังได้ตามช่องต่างๆแต่เวลาท่านฟังท่านต้องประมวลเหตุผลเป็นถ้าประมวลไม่เป็นกลับมาฟังช่องผม ทางด้านทัศนคตินี่ผมจะพูดนะครับในช่องผมเนี่ย คร่าวๆจุดอ่อนจุดบอดของทีมชาติไทยเราเรามองกันในฐานะแฟนบอลนะครับเราไม่ได้มองกันในฐานะเราเป็นโค้ชโปรไลเซนหรือมองในฐานะเราเป็นกูรูไม่ใช่ผมไม่ใช่กูรู ฟุตบอลไทยเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความเร็วครับ แรงปะทะ นะครับและมีปัญหาด้านกองหลัง ศูนย์หน้าเราเฉียบคมมากแต่การจัดวางตัวผู้เล่นไม่ลงตัวทำให้ศักยภาพไม่โดดเด่น นะครับตอนนี้อิชิได้แก้ปัญหาแดนกลางในการครองบอลในการจ่ายจ่ายบอลเนี่ยให้รวดเร็วขึ้น นะครับกองหน้าเรามีศักยภาพอยู่แล้วนะครับเมื่อมีการ support ดีวางตำแหน่งถูกต้องอย่างสุประชัยใจเด็ดนี่ไม่ต้องให้ไปครองบอลหรอกครับเขาเป็นตัวเข้าฮอสครับมันโจ้ห้าหลาเดียวกันเลยครับ อันตรายในเขตห้าหลาเขายืนถูกที่ถูกตำแหน่งนั่นคือทักษะของเขา นะครับส่วน ทางด้านแดนกลางนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนทำให้เกิดมิติใหม่ๆขึ้นในวงการฟุตบอลไทย แผงหลังเราละเอียดขึ้นนะครับดอลลอก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วคนหนึ่งที่ผมลืมกล่าวถึงนะต้องขออภัยด้วยบดินทร์ ผาลาเด่นมากครับ เด่นมากในแมตช์แรกนะครับ เป็นตัวสร้างสีสันนะครับทำให้เกิดมิติต่างๆแม้กระทั่งประตูที่ได้ก็เกิดขึ้นจาก การเริ่มต้นจากบดินทร์ ผาลานะครับอันนี้ต้องให้เครดิต นักฟุตบอลเรานะครับ นี่แหละครับเป็นส่วนส่วนจุดบกพร่องก็คือ การรวมตัวกันน้อยนะครับวิธีการเล่นแบบใหม่นี้นะครับในมิติใหม่ของอิชิอิเนี่ยยังไม่ยังไม่มีการฝึกฝนมากพอ นะครับอีกหน่อยเข้าที่แน่นอนครับ และในขณะที่กำลังจะเข้าที่นี้ผมบอกไว้เลยครับตอนนี้ช้างศึกเรากำลังออกศึกอยู่ในสมรภูมิรบ เราเหมือนเรามามาทดลองแผนในขณะที่เรารบจริงอ่ะ ตรงนี้กำลังใจต้องมีครับ ไอ้ไอ้ที่พูดที่เป็นบวกลบหรือว่าเป็นแบบอ่าไม่ให้ความเคารพกับนักฟุตบอลไทยหรือทีมชาติไทยผมขอให้ ท่านได้หยุดไว้ก่อนเลยครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยท่านมาว่านักเตะไทยฟุตบอลไทยท่านจะไปเชียร์ทีมไหนท่านก็ไปเลยครับ คือไม่ต้องมากล่าวถึงกันถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นคนไทยเนี่ยมาช่วยกันตรงนี้ดีกว่า นี่คือส่วนสำคัญไม่ใช่จิตวิทยาครับแต่มันคือความศรัทธาที่ต้องสร้างขึ้น สำหรับการดูฟุตบอลไทย นะครับส่วนคนที่อายุยังไม่มากยังไม่เคยเห็นฟุตบอลไทยมาผมบอกไว้ก่อนครับผมเคยเห็นผมเคยไปนั่งดูที่สนามสุพัชลาไสยเห็นไทยชนะเกาหลีมาแล้วครับกับตาผมอะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนผมไม่ได้คิดว่าเกาหลีกับญี่ปุ่นห่างจากทีมชาติไทยเลย นะครับ ผมรุ่นนั้นแหละครับ รุ่นที่เราชนะญี่ปุ่น รุ่นที่เราชนะเกาหลีครับ ถ้าท่านคนไหนไม่เคยได้ยินก็ได้ยินไว้นะครับ เรามี ดี เอ็น เอ ประเภทนั้นครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเจอกับโอมานเนี่ยเราไม่ต้องไปเกรงกลัวครับ ไม่ใช่ว่าโอมานเขาเล่นไม่ดีนะ ไม่ใช่ว่าเราจะประมาทเขานะ ไม่ใช่นะครับ แต่เราต้องมีศรัทธาและ passion เราไม่กลัวโอมานและเราไม่กลัวซาอุดิอาระเบียด้วย เราจะต้องชนะสองทีมนี้อย่าบอกว่าเสมอครับ การเตะฟุตบอลคำว่าเสมอไม่มีจริงในโลกนี้ฮะ ทีมใดที่จะเสมอทีมชาติทีมทีมไหนที่จะไปเสมอทีมไหนนั่นนะ เขาไม่ได้ตั้งใจจะไปเสมอหรอกครับ เพียงแต่ว่าเขาทำไม่ได้ เขาเข้าทำไม่ได้แท็กติกไม่ได้ นะครับ แล้วก็กำลังกำลังของนักเตะไม่ได้ ก็เลยมีการมีการผ่อนเกมหรือตั้งรับ แล้วก็โดนตีเสมอ แค่นั้นเองครับ แต่เป้าหมายผมยังไม่เคยเห็นทีมไหนบนโลกใบนี้ที่จะไปเล่นเพื่อเสมอไม่มีครับ คำพูดที่บอกว่าเออเราแค่เราแค่ยันเสมอโอมานหรือยันเสมอซาอุดิอาระเบียเราเข้ารอบคำพูดนี้จะต้องไม่มีอีกต่อไปครับ เราจะต้องชนะอย่างเดียวครับ แต่คำว่าชนะ แต่คำว่าถ้าเราจะเอาต้องชนะซาอุนะ พอเราลงไปเตะกับซาอุเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดว่ากำลังเราหรือว่าความเป็นจริงในศักยภาพร่างกายของนักเตะเราสู้ สู้กำลังของโอมานหรือซาอุไม่ได้ เราจะต้องเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับ ผ่อนเกมหรือตั้งรับบ้าง หรือเราบุกเข้าไปเขาสามารถตีเสมอเราได้ นั่นเป็นสุดเหตุสุดวิสัย คำว่าเสมอสำหรับผมจึงเป็นเรื่องที่น่าอายครับ เพราะฉะนั้นวิธีคิดแบบนี้ควรจะอยู่ในวิถีไทยเวครับ การเสมอนี่เป็นเรื่องที่ของการผ่อนเกมหรือน่าอาย นะครับ ไม่แตกต่างจากการแพ้ เสมอเนี่ยก็ถือว่ารอดตัวไป นะครับ คุณยังโดนทันบนอยู่แค่ไม่จำคุก ต้องแบบนี้ครับ ถ้าท่านอยากจะเป็นที่หนึ่งในเอเชียเราต้องคิดแบบนี้ นะครับ และสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผิดพลาดกับนักเตะ หรือผิดพลาดกับโค้ช เราจะต้องไม่ต่อว่าถึงขั้นทำให้เขาเสียศักดิ์ศรี นะครับตำหนิได้ตำหนิเพื่อก่อให้กำลังใจ ตำหนิได้กดดันเพื่อให้เขาดีขึ้น คำว่ากดดันก็หมายความว่านี่คือธรรมเนียมของไทยเวนะ ทำแบบนี้ผิดธรรมเนียมไทยเวนี่คือการผิดธรรมเนียมครับ ผู้ที่รับธรรมเนียมคือนักเตะหรือโค้ชเขาก็จะแก้ธรรมเนียมนี้ด้วยการขอโทษ นะครับ ส่วน กองเชียร์ไทยเนี่ยผิดธรรมเนียมคือไปไปพูดถึงเขาให้เสียให้หายถึงเรื่องส่วนตัว นะครับ ไปดูหมิ่นนักเตะไปดูหมิ่นโค้ช ท่านก็มีความผิด ในในในวงการไทยเวเนี่ยก็ต้องประณามท่านว่าท่านไปว่างั้นนักฟุตบอลได้ไง มันเกินขอบเขตที่ท่านจะไปตำหนิบอกว่าแพ้ไม่ได้นะแพ้ คุณใช้ไม่ได้เนี่ยพูดได้ แต่ถ้าบอกแพ้ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยไป ทำอะไรดีกว่าไป อะไรใช้คำพูดที่มันไม่น่าฟังอ่ะแบบนั้นเราก็จะประณามเหมือนกันสำหรับแฟนบอลไทย และประณามในถึงขั้นว่าท่านเลิกบุดูฟุตบอลไปเลยท่านไม่ได้สร้างสรรค์ให้ทีมเราดีขึ้น อ่าเป็นตัวถ่วงความเจริญ นะครับถ่วงชาติถ่วงแผ่นดินถ่วงช้างศึก ท่านไปดูนู่นแหละครับ ฟุตบอลต่างประเทศไปเลย ไม่ต้องมาเชียร์ทีมชาติไทย อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าทีมชาติไทยมีดีพอเราต้องเราต้องเราต้องเน้นคำนี้เลยในใจเรานะและเป็นความจริงครับผมยืนยันได้เลยว่า สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วทีมชาติไทยดีพอ ดีพอที่จะสามารถเสมอเสมอหรือชนะ ญี่ปุ่นเกาหลีได้เราต้องจำคำนี้ไว้ในใน mindset เราเลยนะครับว่าเราเสมอหรือชนะญี่ปุ่นกับเกาหลีได้ ฟุตบอลไทยอยู่ในระดับนั้นจริงๆครับ และ ดี เอ็น เอ นี้มันจะต้องสืบต่อไปเราเจอโอมานหนนี้ เราต้องเล่นเพื่อชนะ อย่าบอกว่าไปยันเสมอเอาสี่คะแนนเพื่อเข้ารอบ เรื่องแบบนี้เลิกพูดกันได้เลย นะครับญี่ปุ่นเกาหลีเขาจะไม่พูดเรื่องแบบนี้ท่านเคยได้ยินญี่ปุ่นเกาหลีพูดแบบนี้เหรอครับว่าเราไปเอานัดต่อไปเจออาร์เจนตินากลัวนะ เราขอแค่เสมอเพื่อเข้ารอบไม่มีทางครับ Thailand Way จะต้องไม่พูดคำนี้เหมือนกัน อ่า Thailand Way ต้องไม่พูดคำนี้ครับ คำว่าโม้คำว่าอวยนะครับ คำว่าไม่รู้จักตัวเอง มันเป็นเรื่องของคนไม่มีสติ แต่ผมเชื่อว่าทีมชาติไทยดีพอที่ผมจะเชียร์นะครับ คนไทยต้องภาคภูมิใจนะครับว่าช้างศึก ทีมเรามีดีพอที่เราจะเชียร์ คำว่าเราจะต้องชนะซาอุหรือโอมานไม่ใช่เรื่องเกินเกินเลย ถึงทั่วโลกเขาจะดูแรงกิ้งดูผลการแข่งขันมันเรื่องของเขา แต่เราเชื่อมั่นในนักเตะเรา และนักเตะเรานะครับ อย่างกัปตันอุ้มหรือลูกทีมยี่สิบหกคนเนี่ยเขาจะตอบแทนศรัทธาของท่านมาแน่นอน แต่ถ้าเขาทำเต็มที่แล้วเขาแพ้ นะครับ เราตำหนิในภาษาของ Thailand Way ได้ตำหนิเลยครับ แต่อย่าไปด่าอย่าไปทำให้เขาเสียหาย ตำหนิแบบเคารพ ให้เขาสู้ต่อไปให้เขาทำให้ได้เพื่อแนวทางของเรา ตรงนี้แหละครับนี่คือ Thailand Way ในวิธีการที่เราไปตามรอยทางของ Japan Way แล้วสิ่งที่เป็นรายละเอียดเทคนิคต่างๆ โค้ช Pro License เราเยอะ อิชิอิก็อยู่นะครับโค้ชระก็เก่ง นะครับหลายๆท่านโค้ชตะวันศรีปานก็ไม่ธรรมดาเรามีบุคลากรที่เก่งมากมายนักเตะเราก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ผมจะบอกให้เพียงแต่ว่าท่านไปพูดซะเขาเสียอกเสียใจเสียความรู้สึก มันทำให้วงการฟุตบอลไทยไม่ศักดิ์สิทธิ์ ทำให้วงการฟุตบอลไทยไม่มีศักดิ์ศรี แล้วเมื่อวงการฟุตบอลไทยไม่มีศักดิ์ศรีแล้วเราจะไปถึงไหนได้ครับ ศักดิ์ศรีเหล่านี้เราต้องอยู่อย่างมีความสุขและมีศักดิ์ศรีนะครับ ปรัชญาของ Japan Way คือ จะต้องเป็นประเทศฟุตบอลนะครับ ทุกคนเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขและมีศักดิ์ศรีให้เกียรติกันและกัน มุ่งสู่ความสำเร็จความเป็นเลิศทางด้านฟุตบอล มันอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าเรารู้มิติของมันแล้วนี่ไม่ใช่จิตวิทยานะครับ นี่เป็นสิ่งที่ท่านต้องคิดว่าเราจะต้องมี mindset ยังไงในการมุมมีมุมมองต่อทีมชาติไทย นัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มกราคมที่จะถึงนี้เนี่ย ไทยมีเป้าหมายจะชนะโอมานครับ มีเป้าหมายจะชนะโอมานท่องไว้เลยครับ ถ้าท่านขี่มอเตอร์ไซค์ถ้าท่านท่องให้ว่าโอ้จะล้มไหมจะล้มไหมท่านล้มครับ แต่ท่านว่าท่านฉันจะต้องผ่านให้ได้ กองดินกองใหญ่ฉันไม่เคยผ่านฉันต้องผ่านให้ได้ ถ้ามีคนหนึ่งที่นั่งมอเตอร์ไซค์มากับท่านท่านซ้อนมาเป็นคนไทยเหมือนกันว่าล้มแน่ๆล้มไม่แน่ขี่แบบนี้ ท่านถีบลงมอเตอร์ไซค์ไปเลยครับ ไม่ต้องให้นั่งไปด้วยนะฮะเป็นตัวถ่วง แล้วท่านต้องผ่านกองดินตัวนี้ไปให้ได้ นี่แหละครับ Thailand Way ที่ผมกล่าวถึง โอมาน เก่ง แข็งแกร่ง เป็นทีมที่ดี แน่นอนครับ เราประมาทคู่แข่งไม่ได้นะครับ เราท่องคำเดียวว่าเราจะเอาชนะทีมนี้ และทีมชาติไทยจะต้องเชียร์ เชียร์นักฟุตบอลของเราให้ชนะทีมนี้ให้ได้ ถามว่ามีวิธีการชนะไหม มีครับ สิ่งนั้นนะมอบให้อิชิไป และในมุมมองที่ผมดูฟุตบอลไทยมานานเนี่ย ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ชนะเราเนี่ยมีมาก มีมากกว่าโอมาน และแน่นอนครับ มีการประมวลมาจากคอมพิวเตอร์นะครับ มีการฟันธงนะครับ มีการวิจารณ์มาจากต่างประเทศ เขาให้ไทยชนะเท่านั้นเลยครับ ไม่เชื่อท่านก็ไปติดตามดู แล้วถ้าเกิดเรายังมาพูดที่จะบั่นทอนกำลังใจและไม่ให้ความเคารพทีมชาติไทยอีก เราก็ควรเลิกดูบอลไทยไปนะครับ เราควรเป็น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 แฟนบอลญี่ปุ่น หรือเป็นแฟนบอลทีมชาติอื่นไปเถอะ แต่เราเป็นคนไทยนะอัสารภาพมาเถอะครับ แต่ถ้าเราเป็นแฟนบอลไทยเรื่องแบบนี้ต้องไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปนะครับ ต้องต้องขอเรียนแบบนี้เลย เราจะต้องชนะโอมาน และเราต้องไปวัดดวงชนะซาอุให้ได้ เพื่ออันดับที่หนึ่งของสาย เอฟ ครับ นี่คือเป้าหมายนะครับ นี่คือศรัทธาของทีมชาติไทยที่จะต้องมี passion เหล่านี้ ที่เราจะทำให้ได้ และสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นท่านรู้ไหมครับ อันดับโลกเราจะพุ่ง นักเตะไทยไทยเราจะเป็นร่างทองเลยในทีมนี้ แล้วจะเกิดแรงบันดาลใจกับนักเตะเยาวชนอีกเป็นนับหมื่นคนในประเทศของเรานะครับ มูลค่านักเตะเราจะพุ่งขึ้น มันจะดีกับลีกเราด้วยไทยลีกนะครับ มันจะดีกับทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะดีกับแฟนบอลไทย ศักดิ์ศรีของฟุตบอลไทยจะกลับมาทำไม่ยากครับทำไม่ยาก สิ่งเหล่านี้การกระตุ้นแรงบันดาลใจเหล่านี้เนี่ย ผมคิดว่าโค้ชอิชิเขามีวิธี แต่เราเป็นกองเชียร์เนี่ย อย่าไปส่งเสียงว่าเออกองดินข้างหน้าเนี่ย มันต้องล้มแน่ๆเลย แบบมันกองใหญ่เกินไป จอดให้เขาลงครับ อย่าเข้าไปด้วย ให้เขานั่งรออยู่ ใต้ต้นมะม่วงที่ไหนก็ได้ครับ ให้เขารอตรงนั้นไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องถีบลงมอเตอร์ไซค์ก็ได้ นะครับไปลงไปครับ คุณคุณคุณไม่มีหัวใจไทยแลนด์เวย์คุณไม่ต้องขึ้นรถ ถ้าผมขี่อยู่แบบนี้ผมไม่อยู่แล้วมันแดดมันร้อน ผมจะรีบไปข้างหน้ามีกองดินข้างหน้าผมก็จะผ่านกองดินไป นะครับเพราะว่าในอดีตรุ่นพี่ของผมรุ่นอาของผมรุ่นน้าของผมเขาผ่านได้ทั้งนั้น รุ่นนี้ผมก็ต้องผ่านได้ผมเป็น ดี เอ บอลไทย ดี เอ ช้างศึก นะครับ ต้องคิดแบบนี้ครับ สำหรับโอมาน นะครับ เราชนะโอมาน แน่นอนครับ ไอ้คำว่าเสมอไม่มีไม่มีในพจนานุกรม นะครับของไทยแลนด์เวย์ไม่มีครับสำหรับผมอะ ฟุตบอลเล่นเพื่อเสมอ มีเป้าหมายเพื่อจะเสมอเนี่ยไม่มีบนโลกใบนี้ฮะคนที่พูดเป็นคำพูดที่โกหกครับ